พี่น้องไปเบิ่งด้วยนะคุณยายเพิ่นขายอีหยังค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ คุณยายขายอะไรคะ
ขายกล้วยปิ้งนี้เห็นนะคะ10 อัน20 บาท
10 อัน20 บาท
จ้ะ
ปิ้งใหม่ๆเลยบอกคะคุณยาย
ค่ะใหม่ๆนะคะ
ขออนุญาตนะคะ คุณยาย
<laughs>
ป้าคุณยายขายมานานแล้วบอกคะนี่
ขายตั้งแต่อายุ25
ขายกล้วยปิ้งนะตั้งแต่อายุ25ป้าเดี๋ยวตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะขออนุญาตถาม
70 กว่านิดหน่อยเจ็ด
70กว่า อันนี้คือไม้ละเท่าไหร่คะคุณยายขออนุญาตค่ะ ไม้หนึ่งนี่ไหม
ไม่ 2 บาท10 อัน 20 บาท
ไม้ละ 2 บาท คุณยาย คือขายถือแค่ละ
เราไม่ได้ขึ้นราคา
พี่น้องกล้วยปิ้งไม้ละ 2 บาท ขายไม้ละ2 บาทมากี่ปีแล้ว
จ้า ขายตั้งแต่อายุ25ถึง70กว่า
ไม้ละ2 บาทนะ
ค่ะ
ป๊าด
เพราะว่าเรา ทางอื่นไม่มีคนทำเหมือนเรา
ไม่มีคนทำเหมือนเรา
ค่ะ จ้า
ใช่ไม่มีค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นที่คุณยายปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว 10 ไม้ 20 บาท
ค่ะเดี๋ยวนี้จ้า เดี๋ยวนี้ราดน้ำแล้วก็ทานได้เลย
มีราดน้ำด้วยน้ำที่ราดเป็นน้ำอะไรคะคุณยาย
จ้า น้ำกะทิใส่เนย
น้ำกะทิใส่เนย
ต้ม จ้า
ราดกันให้แบบนี้เลย
จ้า
ย่างใหม่ๆเลยเนาะคุณยายเนาะ
ย่างใหม่ๆค่ะ
ไม้ละ2 บาทพี่น้องกล้วยปิ้ง
ค่ะ
แบบบางๆ แล้วก็แบบห่อนๆอยู่เลยอ่ะ
ค่ะ
มันจะมีความหอมนะเธอ
จ้า
แล้วก็ น้ำซอสคุณยายอ่ะ อร่อย มันไม่หวานมากเนาะคุณยาย
ค่ะเราทำมัสค่ะ ค่ะ
ย่างนานไหมคะนี่ หนูเห็นคุณยายเอาขึ้นประมาณนาที2 นาทีแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ มันก็ยังไม่เหลืองเลยนะคะแสดงว่ามันนานอยู่นะ
คิดอย่างนี้ 20 นาที
20 นาที
ค่ะ
ป๊าดอีพ่ออีแม่ข่อย ขายไม้ละ2 บาท แต่ว่าปิ้ง20 นาทีกว่าสิได้กินกล้วยปิ้งคุณยายพี่น้องเอ้ย นี่คุณยายกำลังทำให้ดูเลยตรงนี้
จ้า
หั่นแบบนี้แล้วก็ใช้ใบตองรองสะอาดสะอ้านมากรถคุณยาย
ค่ะ ค่ะ เราลองไม้เสียบ
เอาไม้มา
ค่ะอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เราเสียบ
เสียบเลยแบบนี้
เสียบอย่างนี้ อย่างนี้แล้วเราไปปิ้ง
อ๋อ4 ชิ้นเนาะ2 บาทค่ะปิ้งก่อน
เหลืองค่ะ ปิ้งเหลือง
ปิ้งให้เหลือง
แล้วมาทับแบบนี้
ปิ้งแล้วแล้วบ่แล้วได้ค่ะ ต้องเอามาทับก่อน
ค่ะมันเหลือง
นี่คุณยายก็จะเอามารองใบตองแล้วก็ทับแบบนี้
ค่ะ ทับแบบนี้
แล้วจะเป็นยังไงคะคุณยายข้างในมัน
ก็ข้างในมันจะนิ่มหน่อย
นิ่มหน่อยแล้วเราก็จะเอามาย่างต่อใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะอุ่น
อุ่นเฉยๆ
อุ่นเฉย
กล้วยปิ้งนี่ใช้กล้วยอะไรคุณยาย
ๆและกล้วยนี้อย่างเดียวค่ะ
อันนี้คือกล้
กล้วยน้ำว้าอย่างเดียว
วยน้ำว้าอย่างเดียว
ค่ะกล้วยหอมไม่ได้
แล้วก็ต้องกล้วยหอมไม่ได้ มันเป็นอย่างคุณยาย
กล้วยหอมไม่เหลวแล้วทานเฉยๆ ทานเป็นลูกเฉยๆ
อ๋อค่ะ
จ้ะแต่อันนี้มันทำได้หลายอย่าง
แต่ว่าอันนี้เอามาปิ้งมันจะอร่อยใช่ไหม
ค่ะอร่อย
วันหนึ่งขายแบบเยอะไหมคะคุณยายกล้วย หมดกล้วยกี่หวี
มัน บางวันก็หมด2 หวีแต่บางวันไม่หมด
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วคุณยายเตรียมมาขายวันละเท่าไหร่
จ้ะ
วันละกี่หวี
ประมาณสองหวี
วันละสองหวี โอ้ไผมาช้าบ่ทันได้กินเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
มีสองหวี แล้วลูกหนึ่ง กล้วยลูกหนึ่งของคุณยายอ่ะ จะทำได้แค่ประมาณสามไม้
จ้ะ
สี่ไม้เท่านั้นเองนะคะคุณยายมาขายอยู่ตรงนี้
จ้ะ
มาขายทุกมื้ออยู่บ่
ขายบางวันหยุดพักร้อน
อ๋อ พักร้อน
ค่ะ เพราะว่าเรายืนใกล้เตาอ่ะ
มาขายกี่โมงบ้างคะ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง บ่าย 2 โมง
ค่ะ
ถึงกี่โมงแบบนี้ หรือของหมดก็กลับ 5 โมงก็กลับเลย
ค่ะ
จะมาประจำอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ประจำ
อยู่ อันนี้อยู่หลัง
หลัง
หลังเนวาด้าเนาะ ค่ะ หลังเนวาด้า สกลนครนะคะ จะอยู่แถวๆ ซอย
ด้านหน้าก็
ไข่หวานบ้านซูชิเนาะเธอเนาะ ร้านนะคะ
ค่ะ